ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขออัปเดตครับอโวคาโดในเข่งนะครับสวยๆนะครับ พันธุ์อยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ บางท่านก็ชอบไซส์ใหญ่นะครับ ก็เลี้ยงในเข่งนะครับตั้งแต่เดือนกันยาปี64นะครับ บางต้นก็ออกดอกแล้วนะครับ บางต้นก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ปีเตอร์สันนี่รสอร่อยนะครับ แต่ทางสวนก็จะส่งเฉพาะในเขตอำเภอพนานิคมนะครับ สกลนครนะครับ เพราะว่าสวนอยู่ที่อำเภอพนานิคมนะครับตำบลช้างมิ่งครับบ้านหนองเดินนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นไม่ได้จัดส่งนะครับ ถ้าลูกค้ามารับที่สวนก็ยกใส่รถแพ็คให้ส่ง กลับบ้านนะครับ ก็มาแวะรับเอานะครับที่ต่างจังหวัดนะครับ หรือถ้าเหมารถก็ให้ลูกค้าเหมารถมารับได้เลยนะครับ เบอร์โทรสวนก็ 0898719115 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับจนติดผลนะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ